สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้ว วันนี้ผมจะมาแนะนำว่าซื้อฮาร์ดดิสก์มาใหม่ต่อแล้ว โอ้ยทำไมไม่มี drive oh my god เนี่ยซื้อมาแล้ว โอ้ยตกใจทำไมเสียบฮาร์ดดิสก์เข้าไปแล้ว ที่เป็นฮาร์ดดิสก์ internal เนอะเข้าไปแล้วทำไม มันไม่เจอ drive อะอุตส่าห์ซื้อมาแล้ว เสียตังค์ไปแล้ว ไม่ยากครับ ไม่ยากเลย ส่วนที่มันเป็น external ส่วนใหญ่จะเสียบปุ๊บจะเจอขึ้นมา อันนี้คือเสียบ external มาแล้ว ก็จะขึ้นมาจะเจอ แต่พวกที่เป็น internal ล่ะ ที่มันอยู่ในเครื่องเสียบสาย SATA เสียบสายไฟนะหลายคนอาจจะงง external internal ต่างยังไง ไปดูที่ Advice กันดีกว่า เว็บประจำของเรากัน ไปครับ นี้ hard disk for พี ซี นะ แล้วก็มี hard disk external โอเค hard disk ที่อยู่ในเครื่องเราจะหน้าตาประมาณนี้เวลาเราซื้อมานะ ส่วนที่ซื้อมาเป็น external ก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้ เสียบไป external ส่วนใหญ่จะเจอเลยนะ เหมือน flash drive flash drive นะฮะ คล้าย flash drive ที่เป็น external hard disk ส่วน hard disk ที่อยู่ในเครื่องหรือ hard disk internal นะก็จะอยู่รูปแบบนี้เป็นความจุเท่าไหร่ก็แล้วแต่แหละ ซื้อมา อุ้ยตายแล้วไม่เจอ แก้วิธีการปัญหาแก้ไง คลิปไม่ยาวฟังง่ายๆ สั้นๆ เปิดทับ My Com คลิกขวาครับ Manage ปังแรกครับ เข้ามาหน้าเดิม Computer Management นะ ไป Storage อาจจะไม่เห็น เดี๋ยวผมจะไล่มนซูมให้เลย ปังเอาให้ Storage Management โอเค ซูมเอาเลย น่าจะชัด เปิดให้มันเต็มจอซะ ได้มา นี่ผมซื้อเสียบมาสองตัว อุ้ยแต่ยังไม่ขึ้นได นี่ครับ เสียบมาเจอทั้งหมดหกลูกแล้ว แต่ทำไมยังไม่ขึ้นได นี่ครับ เพราะเรายังไม่ได้สร้างไดให้มันรู้จักกันเลยครับผม ง่ายมากครับ สมมุติซื้อมาหนึ่งลูกนะ ก็คือดิสห้านี้ คลิกขวาครับผม New Simple Volume นะ จะได้หน้าต่าง New Simple Volume Wizard มา อันนี้ก็จะถามว่า maximum ของไดนี้เท่าไหร่นี้สองเทราไบต์นะ ก็ผมจะสร้างเต็มสองเทราไบต์เลย ถ้าสร้างไม่เต็มก็จะมีพื้นที่ว่าง คุณก็สามารถ รอบแรกสร้างเป็นหนึ่งเทราไบต์กับ แปดร้อยจิกคุณก็ได้สองไดเพิ่มขึ้นมานะ อันนี้คุณก็ไปแบ่งสัดส่วนกันเอาเอง ผมจะไม่แบ่งนะฮะ ผมจะสร้างเต็มๆเลย ก็คือเต็มลูกนี้ในไดเดียว ก็คือ next ทีนี้ ก็ให้เลือกว่าจะเป็นไดชื่ออะไร ก็อันไหนใช้ไปแล้วก็จะไม่มีนะครับ ไม่มีให้เลือก ตอนนี้ใช้ C E Z D F G โอเค มันไม่มีนะ ก็ไปหาไดมา ผมจะตั้งเป็นได H แล้วกัน แต่สมมุติว่าในนี้มันเต็มหมดแล้วเนาะ ก็ไปเมาส์แล้วก็สร้างเป็นโฟลเดอร์ให้มันอยู่ในไดใดไดหนึ่งเนาะ มันก็จะเข้าไปอยู่ในไดนั้น ซึ่งโฟลเดอร์นั้นจะมีความจุเท่ากับขนาดของฮาร์ดดิสก์ที่เราเติมเข้าไป อันนี้ผมเลือกที่จะสร้างเป็นไดก่อนแล้วกัน เพราะว่ายังใช้ไม่ถึงได Z เลยนะ ก็จะเขียนเป็นได H next มา File System รูปแบบอะไรมีทั้ง E X Fresh แล้วก็มี N T F S นะ ส่วนใหญ่จะใช้ใช้อันนี้กัน แล้วก็ default ไป แล้วก็ชื่อไดนะ อันนี้ก็จะมี backup backup อะไรนี้ผมตั้งไว้เนาะ อันนี้ก็ผมจะใช้ new volume แล้วกัน โอเค มันก็มาแล้วหนึ่งอัน ได H ตอนนี้เจอได้ C ได้ D ได้ E ได้ F ได้ G ได้ H ได้ Z อ้าว แต่อีกลูกหนึ่งยังไม่เจอเลย เห็นไหมครับ ก็ต้องสร้างเพิ่มไป ได I เลย ไวๆ ทีนี้ผมจะบอกอีก อีก อีก คนที่ซื้อมาฮาร์ดดิสก์มากกว่าสองเทราไบต์นะฮะ มันจะมาอีกฟังก์ชันหนึ่งเลย ที่เปิดมาปุ๊บเข้าหน้านี้ปุ๊บมันจะถามเลยว่าคุณจะ format มันเป็นแบบ บี เอ็ม อาร์ หรือ จี พี ที นะ ให้คุณเลือก จี พี ที เสมอ เพราะว่าถ้าคุณเลือกเป็น เอ็ม บี อาร์ อะไรสักอย่างเนี่ย มันจะได้ไม่เกินสองเทราไบต์ ถ้า G จี พี ที เนี่ย เกินสองเทราไบต์ก็ได้จะมองเห็นนะ ต้องย้ำนะว่าลูกที่เกินสองเทราไบต์ขึ้นไปนะ มันจะมีช่องหนึ่งช่องขึ้นมานะ ว่าจะ format เป็นระบบอะไรนะ ก็ต้องเลือกเป็น จี พี ที ไปนะ อันนั้นมันก็จะเจอมากกว่าสองเทราไบต์ขึ้นไป ถ้าคุณเลือกผิดคุณก็ Format แล้วก็ restart ใหม่ดู นะครับ มันก็จะเจอ drive นี่ฮะ drive เพิ่มมาแล้วมีเป็น เอช ไอ นี่ก็เติมมานะฮาร์ดดิสก์ ไว้ ใส่หนังและก็ทำพอร์ต นะ อันนี้ต่อไม่หมดอะฮะ เพราะว่า ไม่รู้จะต่อตรงไหนแล้ว นะ โอเค ฝากไว้ฮะ ง่าย วิธีการเติมต่อฮาร์ดดิสก์และก็การสร้าง drive ขึ้นมาไม่ยากครับ คุณสามารถทำได้ นะ งั้นวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ